ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับช่อง แม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel นะครับผม โดนฝนใหม่นะครับ ดูเด็กน้อยนะครับผม คึกคืนครับคึกคืน เจอฝนใหม่ฝนตกนะครับผม ฝนตกฝนตกเจอ น้ำขังแล้วก็เล่นเลยนะครับ ดูนะครับ ฝนก็ไม่แรงนะครับ แต่น้ำขังครับ เด็กน้อยก็เลยสนุกไปนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ <laughs> ดูครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮึบเฮึบเฮึบดูนะครับอุ้ยอุ้ย เห็นน้ำนะครับ เห็นน้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูนะครับ คึกใหญ่เลยคึกใหญ่เอ้ย ดีใจนะครับโอ้เด็กน้อยเจอฝนใหม่นะครับเอ้ยเยอะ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 ไปกล้องไปไม่ทันเลย ดูนะครับ ก็ถือว่าได้ฝนใหม่นะครับ ดีใจนะครับ เล่นมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะครับ เอาเอาเอ๊ะ เอ๊ะ นั่นนั่นนั่น ไปเลยตามสบายเลยครับผมตามสบายเลยตามสบายเลยครับ เด็กน้อยขี้ดื้อเด็กน้อยตาเหลือกนะครับผม เอาเอาเอา เอาเอาฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย ดูนะครับ อากาศก็ครึ้มนะครับ วันนี้นะครับ ผมเพราะว่าฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ผม เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี่ครับดูนะครับรอบๆนะครับผม ดูรอบๆแต่พอดี คอกของเพชรจ้านี่ <laughs> มีน้ำขังพอดีเลยได้น้ำเล่นนะครับผมน้ำเล่นได้น้ำเล่น ก็ถือว่าได้คึกคืนนะครับผม ดีใจ ตามภาษาเด็กน้อยเหมือนเด็กได้เล่นน้ำฝนนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย ดูใครมาครับ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไปเลยไปเลยผุนผู้ใดมาผุนผู้ใดมาผุนเขาไปเล่นน้องเขาเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ดูครับนี่ใครมาหนอจะมาเล่นน้ำด้วยกันใช่ไหม <laughs> อย่าขู่อย่าขู่จะมาเล่นน้ำกับ เพชรจ้านะครับผม ตอนฝนลงไม่กล้าออกมาเล่นนะครับผมพอฝนหยุดแล้วกล้าออกมาเล่นนะครับเด็กน้อย ตอนฝนลงอยู่ไม่กล้านะครับ น่าจะเสียงฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว <laughs> เสียงฝนมาอีกแล้วนะครับผม นู่นเสียงดังมาจากฝั่งนู้นนะครับนู่นนู่นนู่น นู่น นู่น ฝนจริงๆครับไม่รู้ว่าจะมาทางนี้หรือเปล่าเฮ้ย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  เฮ้ยเห็นไหมได้ยินเสียงฝนไหมได้ยินเสียงฝนไหม อืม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  อืมอืม ไม่มาเลยครับฝนขนาดตกอยู่ใกล้ๆนะครับผม นู่น ไปทางไหนเนาะ ดูนะครับเด็กจะได้เล่นน้ำฝนแล้วฝนจะมาไหมเนาะนี่ตกไปแล้วนะครับทีหนึ่ง นี่ น่าจะมาอยู่นะครับไล่เข้ามาแล้ว เอา ลงเม็ดแล้วป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วดูนะครับ ดูขนุนก็สนุกนะครับนู่นนอนเลยครับ <laughs> นอนถึงฝนแล้วขนุนนะ เฮ้ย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  มาอย่างเร็วเลย เพราะว่าฝนลงมาพอดีเลยมาอย่างเร็วเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไปเล่นน้ำฝนเลยฝนกำลังมาเร็ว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  อย่าไปพังแต่คอกอย่าไปพังแต่คอกเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย อย่าพังคอกอย่าพังคอกเร็วเร็วเล่นน้ำฝนเลยฝนมาแล้วนะครับผม เริ่มลงเม็ดอีกรอบครับ ดูนะครับ ดูจะมาสนุกอะไรตรงหน้าประตูเนาะนี่เนาะ มาสนุกอะไรตรงหน้าประตูครับ เอ้ยเอ้ยเอา ฮึบฮึบเออเออเออนี่โชว์โชว์โชว์พลัง เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย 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 ไปเลยไปเลยไปเลยฝนมาแล้ว ฝนไปแล้วฝนลง แม่น้ำมูลไปแล้วฟังเสียงนี่ เอา นี่ <laughs> โอ้ยขาอ่อนขาอ่อน ขาอ่อนนะครับวิ่งไปขาอ่อนเลย นั่นเล่นตมแล้วเล่นตมแล้วดูนะครับดูอึ๊บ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 เฮ้ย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 เสียงฝนมาเอ้าเฮ้ยเฮ้ย เสียงฝนมากลัวฝนกลัวฝนกลัวฝนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่วิ่งหาแม่ดีกว่า <laughs> เสียงฝนมาครับตกใจตกใจตกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจเสียงฝนใช่ไหมครับ ตกใจเสียงฝนใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึง ตมป่งใส่เฮ้ยเฮ้ย กระเด็นใส่หมดแล้ว ดู เอา จะทำเป็นหลุมใช่ไหมจะไปทำเป็นแมคโครใช่ไหม มันเป็นหลุมแมคโครแล้ว ดูนะครับดูวิธีทำนะครับ เอา ใกล้จะเป็นหลุมแมคโครแล้วนะครับผม ขุดหลุมไว้อ้อมเบิดเลยขุดหลุมไว้รอบเลยนะครับผม เอาโกยลงไป จกจกจกครับวะ <laughs> เอา หายไปอีกแล้วฝนหายไปอีกแล้ว ดูนะครับฝนลงเม็ดโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนะครับลงไม่แรง น่าจะตกแรงแรงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม ฝนตกจนขนุนนอนกลางวันเลยนะครับ <laughs> ขนุนนอนกลางวันเลยฝนตกดูนะครับนู่นนะ ขนุนนอนกลางวันเลย เหมือนกับปลาซิวได้น้ำนะครับผม <laughs> เหมือนกับปลาซิวได้น้ำใหม่ จะทำเป็นหลุมใช่ไหมจะทำเป็นหลุมใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครมานี่ใครมานี่ไปเลยไปเลยยาคุยาคุ ยาคุมานะครับผม ยาคุมา เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วเห็นใครมา เห็นใครมาเห็นใครมาเห็นใครมาเฮ้ย เห็นใครมายาคุจะมาเล่นน้ำด้วยเอ้ยเอ้ยนี่นี่ ดูดูดู เอาเอา ปี้วะ <laughs> สาน้ำใส่ยาคู ยาคูไม่อยากเล่นน้ำนะครับผมว่า <laughs> เขาไม่ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ให้เหมือนเพชรจ้านะครับเพชรจ้านี่ชอบน้ำครับ ยาคูไม่ชอบนะครับผม เอาเลยยาคุ จัดการเลย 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 จัดการพี่เขาเลยนี่เห็นไหมนี่ จัดการพี่จ้าเลยจัดการพี่จ้าเลย ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับผมก็ขอฝากนะครับผมเป็นกำลังใจ ทางต่อให้กับ แม่น้อยหน่าน้องเพชรจ้าด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับผม ที่ให้กำลังใจ แม่น้อยหน่าเพชรจ้าด้วยดีเสมอมานะครับผมก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจดีๆครับ สำหรับชาวช่อง YouTube ทุกช่องครับผมก็ต้องขอขอบคุณ นะครับผม สวัสดีครับ